สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาสวนตามเคยจ้ะเนาะจอยก็จะมาตัดแต่งตรงรั้วจ้ะนะเพราะว่ามันต้นไม้มันเริ่มยาวจ้ะเพื่อนๆนะรอบรั้วทางเดินตรงฝั่งของจอยนะจอยก็จะต้องมาตัดจ้ะนะมาตัดให้มันดูดีจ้ะแล้วรถเขาวิ่งเข้าวิ่งออกมันจะได้ไม่ไปชนกระจกเขาจ้ะเราต้องดูแล ทั้งสวนและก็ต้องรั้วเราด้วยนะเพื่อนๆนะต้องตัดด้วยจ้ะถ้าไม่ตัดมันก็จะยาวเนาะเดี๋ยวก็จะโดนเขาแบบ complain นะเพื่อนๆนะว่าเราไม่ดูแลสวนอะไรเงี้ยเช่าเขาเราก็ต้องดูแลด้วยจ้ะนั่นแหละจ้ะจอยก็จะไปตัดสวนตัดรั้วก่อนที่ว่าแดดมันจะร้อนมากไปกว่านี้ ก็บรรยากาศในสวนก็ประมาณนี้แต่เมื่อเช้านี่ตื่นมาเพื่อนๆเอ้ยหมอกลงหนามากเลยนะ หมอกที่อังกฤษเนี่ยลงหนามากเอาแน่เอานอนไม่ได้จ้ะ กับสภาพดินฟ้าอากาศที่นี่เนาะเราก็ จอยนี่เนี่ยโหหัวใจเต้นตุบตุบตุบกลัวมะเขือมันตายเพื่อนๆดอกร่วงหมดเลยไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่านะ ดอกนี่ร่วงแบบ เสียดายมากเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะก็พยายามทำได้ที่จอยทำนั่นแหละจ้ะนะไม่ได้กินก็ ไม่ได้กินแค่นั้นเอาง่ายๆจ้ะ จอยก็ตัดเสร็จแล้วจ้ะนะ ในฝั่งของจอยนะเพื่อนๆนะจอยไม่ไปตัดให้คนอื่นเขานะ จอยจะตัดแต่ฝั่งของตัวเองประมาณ30เมตรมั้ง ประมาณ30เนี่ย จอยก็จะตัดแต่ของจอยจ้ะไม่ให้มันไปแบบว่าถ้ามีรถเข้ามา มันจะได้ไม่ไปขูดรถชาวบ้านเขาจ้ะนะฝั่งตรงนี้เขายังไม่ตัดกันเลยจ้ะบางคนเขาก็เช่าสวนเขาก็ยังไม่มาตัดไม่มาสวนเลยจ้ะปล่อยให้แบบ ยาวอย่างนั้นนะ ของจอยจอยก็จะตัดของจอย ทุกปีนั่นแหละจ้ะนะไม่ให้แบบว่าเดือดร้อนรถชาวบ้านที่เขา ขับรถเข้ามาข้างในเนี่ยนะก็จะมีของจอยตัด แล้วก็ของเจ้าหนึ่งตรงนู้นจ้ะฝั่งทางนู้นเขาก็จะตัดนะแต่ ฝั่งนี้ยังไม่ตัดนู่นที่มองๆตรงนู้นน่ะเขาก็จะตัดอยู่ แต่ฝั่งนี้เขาไม่มีใครตัดเลยจ้ะ จอยก็จะมาทำแต่ ในส่วนที่เฉพาะที่เราเช่านะเพื่อนๆนะ ไม่ไปทำให้คนอื่นจ้ะแต่จอยก็ทำในเฉพาะ ตรงที่เราเช่าเขาเนาะตรงที่เราต้องรับผิดชอบอะจ้ะ ตรงที่อื่นก็ปล่อยให้คนอื่นที่ว่าเช่าทำจ้ะตอนนี้จอยก็จะมาดายหญ้าจ้ะดายเนี่ยจ้ะจอยก็จะดายหญ้าเนี่ย มันขึ้นเร็วมากเพื่อนๆนะมันรกขึ้นเร็วจอยก็จะดายหญ้าจ้ะถ้าไม่ทำเลยมันจะรกเพื่อนๆนะต้องทำจ้ะ ทำแล้วก็ตากให้เขาแห้งตรงนี้แหละแล้วค่อยขนไปทิ้งทีหลัง ขนไปทิ้งเลยไม่ได้หรอกจ้ะ มันยังเปียกอยู่เดี๋ยวมันจะไม่ตายหญ้าจะไม่ตายจ้ะนะ ต้นตำแยก็เยอะ มันลามมากเลยจ้ะเนี่ย ไอ เขาเรียกอะไรนะ สะระแหน่จ้ะมันลามเพื่อนๆถอนทิ้งมั่ง นี่จ้ะก็ได้ถากได้ถางไปละ นะ จอยก็ได้ถอน สะระแหน่ทิ้งไปมั่งจ้ะ เยอะเกินเพื่อนๆมันลามไปทั่ว ไอ้ดอกลิลลี่กำลังออกแต่มันไม่ค่อยทันตัวทากนะ ตัวทากจะกินหมดจ้ะ ดอกนี้ดอก คาโมไมล์จ้ะนะ เนี่ย สวยนะเพื่อนๆเนาะแต่เหม็นจ้ะกลิ่นฉุนมาก นี่จ้ะ ถากถางก็ประมาณนี้ ตัดไอ้นั่นด้วยตัดรั้วด้วย อันนี้ก็ ทำค้างให้มะระข้างในนี่แหละจ้ะ เงี้ย ผักไม่งามจ้ะ บอกเลยไม่งาม ปีนี้ นี่ จอยก็ถากถางไปหมดจะถอนทิ้งเยอะ มันรกอ่ะเพื่อนๆนะสำหรับจอยแล้วรกหูรกตาจอยมาก จอยเลยมาถากมาถางมั่ง เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่จ้ะเพราะมันเป็นผักที่แบบ ลามเนาะ ไอ้ผักไอ้สะระแหน่เนี่ย นี่จ้ะ มะเขือก็อู้ดอกร่วงเพื่อนๆได้เป็นกองๆเลย ดอกป๊อปปี้ขึ้นเองจ้ะขึ้นของเขาทุกปีแหละจ้ะนี่ ป๊อปปี้สีแดงดอก สัญลักษณ์ทหารผ่านศึกจ้ะนะ นี่ดอกร่วง เห็นไหม ร่วงกองร่วงกอง อย่างเงี้ยแหละจ้ะมัน เมื่อเช้าก็บอกอย่างที่บอกอะ ไอ้นี่ หมอกลงจ้ะหมอกลงหนา มันจะ ติดดอกแต่ว่าไม่ได้กินลูกหรอกดูสถานการณ์ละ ดูสถานการณ์ฮะนั่นแหละมันคงไม่ได้กินลูกหรอกจ้ะ ร่วงหมด จ้ะ จอยเอาหญ้าไปกองไว้ข้างบนให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ในถังนะเพื่อนจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีรากเนาะ แล้วดินมันสลัดไม่ออกมันเหนียวเกินก็ปล่อยให้เขาแห้งยุบๆตัวหน่อยแล้วค่อยเอาไปใส่ใน ที่จอยจะใส่นั่นแหละจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย